สวัสดีครับมื้อนี้วัน อาทิตย์ที่ 5นะครับมกราคมนะครับ2568นะครับ เอาปีใหม่มาได้5มื้อนะครับ นี่คืออำเภอสมเด็จ หรือสี่แยกนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้นะครับผมอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็จะพาพี่น้องนะครับเดินทาง นะครับจากอำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับขึ้นไป พูดนะครับอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ อันนี้คือสี่แยกไฟแดงนะครับบริเวณนี้แหละครับที่เป็นสี่แยก นะครับเพิ่นเลยเอิ้นบ้านสี่แยกนะครับไฟเขียวพอดีนะครับจะเลี้ยว ซ้ายไปอำเภอสารขันเลี้ยวขวาไปอำเภอกุชินารายนะครับไปมุกดาหาร เมื่อนี้ผมจะตรงไปนะครับ จะตรงเราก็ขึ้นเทือกเขาภูพาน นะครับ ไปอำเภอภูพานนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะออกจากอำเภอสมเด็จนะครับ อันนี้นะครับเป็นวัดนะครับวัดรังสีชัชวาล นะครับ วัดรังสีชัชวาลอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้เป็นถนนเรียกว่าถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข213นะครับหรือถนนถีนานนท์นะครับ ถนนถีนานนท์ นะครับมาแต่พูดแหละครับถนนเส้นนี้มาจาก พูดนะครับจังหวัดมหาสารคามนะครับ กลางเมืองมหาสารคาม นะครับออกมาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เข้ามาอำเภอสมเด็จนะครับขึ้น จังหวัดสกลนครนะครับไปสิ้นสุดอยู่บายพาสนะครับไปจดกับบายพาสจังหวัดสกลนคร นะครับอันนี้คือสี่แยกไฟแดงนะครับ สี่แยกไฟแดงนี่เป็นสี่แยกไฟแดงบริเวณ เรียกว่าสถานีตำรวจภูธรอำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาไฟเขียวพอดีครับ นี่ครับด้านขวามือนี่คือสถานีตำรวจนะครับภูธร อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ผมจะตรงไปนะครับ เพื่อจะขึ้นเทือกเขาภูพาน นะครับผ่านตรงไหนแน่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ ผมจะ พาพี่น้องเบิ่งนะครับ พาพี่น้องชมนะครับว่า ถนนเส้นนี้นะครับผ่านตรงไหนแน่นะครับ มีจุดใดแน่จุดท่องเที่ยวมีบ่นะครับ ถนนนี่สวยๆครับ ถนน บริเวณนี้เพิ่นจะตั้งชื่ออีกนะครับ ว่าถนนเฉลิมพระเกียรติของอำเภอสมเด็จนะครับ เพิ่น เฮ็ดเป็นสี่เลนแล้วก็ปลูกต้นปาล์มอยู่ครับอยู่กลางถนน นะครับ สวยงามนะครับ มีต้นปาล์มมีต้นเข็มนะครับเอาถือว่าสวยงามอันนี้เป็นโรงเรียน บ้านสี่แยกสมเด็จนะครับ เป็นโรงเรียน ขยายโอกาสครับ โรงเรียนประถมศึกษานะครับ อันนี้เป็นเซเว่นนะครับเซเว่นทางจะออกไป ทางสกลนครนะครับ อันนี้เป็น โรงพยาบาลนะครับ อำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นโรงพยาบาลอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ออกจากตัวอำเภออันนี้คือ ทางเขานะครับ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นตลาดใหญ่นะครับ เมื่อนี้ผมก็มาถ่ายนะครับถ่ายตลาด งัวสมเด็จครับวันอาทิตย์นะครับ มีทุกวันอาทิตย์นะครับ ถ่ายแล้วผมเดินทางกลับนะครับ ผมก็จะรีวิวถนน นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับนี่ ปั๊มน้ำมันนะครับ เป็นถนนสองเลนนะครับ แต่ว่าเพิ่นขยายไหลทางออกก็กว้างเติบนะครับ บริเวณนี้แต่เก่านี่เป็นถนน เป็นตลาดครับตลาด สยามในของอำเภอสมเด็จนะครับแต่เป็นโควิดมาเพิ่นก็ปิดนะครับ ท่านได้เปิด อำเภอภูพาน53กิโลนะครับ เบิ่งตามป้ายติดไว้อำเภอภูพาน53จังหวัดสกลนครนี่80กว่ากิโลนะครับ จากนี้ไป85นะครับ ตอนนี้นะครับเป็นตำบลสมเด็จนะครับตำบลสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ บ้านแรกที่ออกมานะครับเส้นเสาสูงๆนี่เป็นบ้านหนองบัวโดนนะครับ เรียกว่า บ้านหนองบัวโดนนะครับ เป็นก็แยกเป็นหลายหมู่นะครับนี่บ้านหนองบัวโดน นะครับ บ้านหนองบัวโดนมันก็แยกเป็นหมู่หนึ่งนะครับหมู่7หมู่12นะครับ นี่ครับเข้าไปด้านขวามือนะครับ บ้านหนองบัวโดน นะครับ บ้านหมอลำก่อนซิ่งนะครับ อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านหนองบัวโดน เป็นโรงเรียนประถมศึกษานะครับ โรงเรียนบ้านหนองบัวโดนประชานุกูล นะครับเอาเดี๋ยวผมพาพี่น้องตรงขึ้นไปเทือกเขาภูพานนะครับ เทือกเขาภูพานพูนครับเหลียวเห็นตังงานเทียมฟ้า อันนี้ปั๊มน้ำมันพี่ที่ครับนี่ เอาก่อนขึ้นเทือกเขาภูพานก็เติมน้ำมันสักก่อนนะครับ แต่ว่าผมเติมแล้วแหละครับ ผมก็ได้ขึ้นไปเลย นะครับ เส้นนี้รถจะหลายด้วยครับเพราะว่ามันเป็นเส้น ระหว่างจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับไปจังหวัดสกลนครนะครับถือว่ารถหลายนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นซีเรียสนะครับแต่ว่าบ่มีเกาะกลาง ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข213นะครับหรือเรียกว่าถนนถีนานนท์ นะครับถนนถีนานนท์ ผมก็หลงแลนผมนึกว่าเป็น2เลนนะครับ เป็น4เลนนะครับว่ามีเกาะกลาง เป็นตำบลสมเด็จอยู่ครับตำบลสมเด็จ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับบ้านหนองบัวโดนบ้านแรกนะครับ ผ่านมาแล้ว เอาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าครับจะ5 โมงแล้วนะครับ ผมหันหน้าไปทางทิศเหนือ นะครับแต่ว่าก็ยังว่างกล้องยากอยู่ครับเพราะว่าแดดยังส่องอยู่ นะครับฤดูหนาวจะเป็นจังซี่แหละครับ ตะเว้น จะไปเฉียงครับเพราะฉะนั้น แดดก็มักจะส่องหน้ารถนะครับ เอาจากตำบลสมเด็จนะครับ ก็จะเป็นตำบลผาเสวยนะครับ ออกจากตำบลสมเด็จแล้ว ก็จะเป็นตำบลผาเสวยนะครับ ตำบลผาเสวยนี่ก็อำเภอสมเด็จที่กันนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับนี่จะเข้าบ้านกอกนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นบ้านกอกถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะไปตำบลแซงบาดาลนะครับเข้าไปนี้นะครับ ไปตำบลแซงบาดาลนะครับตำบลมหาชัย นะครับแต่ว่าผมจะตรงขึ้นไปนะครับ ตรงขึ้นไปนี่ อันนี้เข้าเขตตำบลผาเสวยนะครับ เข้าเขต ตำบลผาเสวย นะครับ บ้านกอกนะครับบ้านกอก บ้านกอกตำบลผาเสวย นะครับอำเภอ สมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านกอกนะครับนี่ โรงเรียนบ้านกอก นะครับชื่อตามตรงบ้านเลยครับบ้านกอก ชื่อสั้นๆครับ กอกกกกอกนะครับ ผมต้องประคองครับว่างกล่องบ่ได้บันไดแดดส่องนะครับ เอาก็ถือว่ารถหลายครับเกือบจะ5 โมงเช้าแล้วล่ะครับ เป็นถนนเพิ่นขยาย4 เลนนะครับ4 เลน นี่เป็นปั๊มแก๊สนะครับเนี่ยเด้อก่อนจะขึ้นเขานะครับ เอาเดี๋ยวนี้กำลังพาพี่น้องนะครับวิ่งอยู่บนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข213นะครับหรือเรียกว่าถนนถีนานนท์นะครับ ถนนถีนานนท์ นะครับ ผมออกจากอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพื่อจะขึ้นไปอำเภอภูพาน จังหวัดสกลนครนะครับระยะทางประมาณ50กว่ากิโลนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับจะเริ่มต้นจากผู้นะครับ213นี่ ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข213นะครับจะเริ่มจาก จังหวัดมหาสารคามนะครับกลางเมือง นะครับบริเวณนั้นเพิ่นเอิ้นว่าสามแยกไปกาฬสินธุ์นะครับในเมืองสารคาม นะครับก็จะมาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็จะมาอำเภอสมเด็จก็ขึ้นไป โอ้นะครับจังหวัดสกลนครนะครับไปจดกับ ถนนเลี่ยงเมืองสกลนครนะครับไปสิ้นสุดจุพุ่นนะครับ กะยาวพอสมควรครับประมาณสัก160กิโลนะครับถนนเส้นนี้จากสารคามถึงสกลนคร นะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมถึงเขตตำบลผาเสวยนะครับ ตำบลผาเสวย นะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเทือกเขาภูพานนะครับเป็น ถนนที่โค้ง นะครับ จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่น้องติดตามเบิ่งนะครับ นี่ครับเข้าไปในเทศบาลตำบลผาเสวยนะครับ ตำบลผาเสวยนี่เป็นเทศบาลนะครับเป็นเทศบาล นะครับบ่แม่นอบต.นะครับเป็นเทศบาลตำบลผาเสวย นะครับ พูดครับเทือกเขาภูพานนะครับ เห็นรถแล่นมาหลายนะครับ อากาศยังหนาวอยู่ครับภาคอีสานนะครับยังร่มหนาวอยู่ยามมื้อคืนกันหนาวนะครับประมาณ10กว่าองศานะครับ16-17องศานะครับตอนกลางคืน นะครับยังเว้นก็ประมาณ25-30องศานะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในฤดูหนาวนะครับเพราะว่าหนาวอยู่ นะครับภาคอีสานนี่หนาวอยู่ นี่เป็นฤดูหนาวนะครับต้นไม้ก็เริ่มพัดใบนะครับจากเขียวๆก็จะเป็น แห้งๆแล้วครับ ใบร่น ใบร่วงร่นเลยครับเอา นี่ครับวิวสวยๆนะครับเด้อวิวสวยๆ นะครับมองเห็นเทือกเขาภูพานนะครับ เก็บเกี่ยวเขาเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องก็ไถนะครับไถหดหน้าหรือไถจะปลูก พืชผัก อันไม่ต่อไปนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวเขาแล้ว แต่ภาคอีสานหนานี่เพิ่นก็เอิ้นนาแล้งนะครับเป็นหน้าแล้งนะครับของภาคอีสาน นะครับเดี๋ยวเบิ่งต้นไม้ก็เพียงสิเลยครับ พัดใบแล้ว เห็นเทือกเขาภูพานครับทั้งหน้าก็สวยงามเลยครับเด้อผู้ ขวางครึ่งหนึ่งครับทอดยาวนะครับทอดยาวจาก เหนือจรดใต้นะครับ พูนครับเทือกเขาภูพานนะครับ เริ่มมาจากพุ่นละครับจังหวัดมุกดาหาร จังหวัดร้อยเอ็ดพุ่นละติดเขตอำเภอหนองพอก นะครับขึ้นมากาฬสินธุ์นะครับมาสกลนคร นะครับไปพุ่นละสิ้นสุดอยู่จังหวัดอุดรนะครับเทือกเขาภูพาน เอาก็ถือว่าเป็น เทือกเขาอยู่ในภาคอีสานที่มีความสำคัญ นะครับเทือกเขาภูพาน ผมอยู่ตำบลผาเสวยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบ้านแก้งกะอามนะครับ บ้านแก้งกะอามตำบลผาเสวย อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับบ้านแก้งกะอามนะครับนี่ป้ายบ้านครับบ้านแก้งกะอาม ตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นบ้าน สุดท้ายนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นขึ้นเขานะครับ บ้านแก้งกะอามเพิ่นก็ แจกเป็นหลายบ้านนะครับ บ้านแก้งกะอาม หมู่2หมู่11นะครับนี่ครับ อันนี้เป็นเพิ่งขาย ของนะครับแต่ว่านี่มันบ่มันปูคือย่ามฝนครับสิบ่มี นี่ครับเริ่มจะขึ้นเขาแล้วครับว่านี่ นะครับเป็นถนนโค้งๆนะครับโค้งๆโค้งๆยังซี่ก็แสดงว่าจะเริ่มขึ้นเขานะครับ นี่ครับ จะเริ่มขึ้นเขาภูพาน จะโค้งนะครับจะโค้งแล้วก็จะ แต่ว่าเพิ่นขยายเส้นทางออกนะครับก็ถือว่าแล่นง่ายกว่าเก่า นะครับ ถนนเส้นนี้จะโค้งนะครับโค้งหลายขึ้นกันครับถนนขึ้นภูพานช่วง จากอำเภอสมเด็จนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นเทือกเขาภูพานก็ถือว่าโค้งหลายนะครับ แล้วรถกันหลายนะครับ นี่ครับเป็นบ้านแก้งกะอามนะครับ หมู่11บ่ครับนี่ บ้านแก้งกะอาม นะครับเป็นบ้านสุดท้ายนะครับก่อนขึ้นเทือกเขาภูพานนะครับ ในเขตตำบลผาเสวยนะครับ เริ่มขึ้นเขาแล้วครับจะเห็นต้นไม้นะครับ เทือกเขาภูพาน นะครับป่าไม้ก็จะเป็นป่าไม้ป่าเบญจพรรณครับ ไม้เบญจพรรณคือไม้หลายๆอย่างร่วมกันนะครับ เช่นไม้เต็งไม้ลั่งโอ้หลายนะครับไม้กุงไม้ซาด นะครับ นี่ครับเริ่มแล้วครับเริ่มขึ้นเขานะครับเป็นถนนสองเลนนะครับขึ้นเขา นะครับอยู่เทิงภูพานนี่ขยายเส้นทางยากนะครับขยายเป็นสี่เลนยังบ่ได้หรอกครับเพราะว่า มันจำกัดพื้นที่นะครับ พื้นที่ขึ้นเขานี่ นะครับสองกับ เป็นอันตรายต่อพวกสัตว์ป่านะครับที่อาศัยอยู่บนป่านะครับถ้าเป็นถนนสี่เลนอันตรายนะครับ มันก็ยังบ่ได้ขยายนะครับ นี่ครับเริ่มแล้วครับเริ่มขึ้นเขานะครับ เริ่มขึ้นเขาแต่ว่าพี่น้องจะมองเห็นเหมือน ในกล้องนี่มันจะเป็นคือทางลาดธรรมดาเลยครับ แต่ว่าถ้าปกติแล้วมันจะเริ่มขึ้นเขาครับนี่ นะครับเบื้องป้ายข้างทางอะไรครับเป็นงองอ นะครับงองอนี่ครับงองอเพิ่นเป็นอย่างนี้เห็นงองอนะครับเพราะว่า มันขึ้นเขาครับมันตรงบ่ได้มันต้องงอไปน้ำไหลเขานะครับ อันนี้เป็นโค้งอันตรายเลยครับนี่โค้งตรงนี้เป็นโค้งอันตรายนะครับสำหรับรถที่ลงมาเนี่ยอันตรายมาก นะครับรถขึ้นเนี่ยอาจจะบ่บันไดนะครับเพราะว่าแล่นบ่เร็วอยู่แล้วนะครับแต่ว่า รถลงมาเนี่ยส่วนมากที่แล่นเร็วนะครับ ก็จะอันตรายนะครับก็มีรถหนักอยู่ต้นหน้าผม เอาค่อยๆไปครับ นี่ครับนี่แหละคือถนนบน จะขึ้นภูพานนะครับด้านอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับจะข้ามเทือกเขาภูพานไปจังหวัดสกลนครนะครับ จังหวัดสกลนครไป อันแรกก็จะเจอกับ ตำบลสางข้อนะครับอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร เอาเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆได้ครับ พี่น้องก็เห็นป่าไม้นะครับป่าเบญจพรรณนะครับ ป่าเบญจพรรณนะครับเดี๋ยวนี้นาแล้งก็ ใบก็บ่เขียวแล้วครับเป็นจังซี่แหละครับใบร่วงหล่นนะครับเป็นธรรมดานะครับของธรรมชาติ นะครับ เป็นป่าเบญจพรรณนี่เป็นป่าไม้พัดใบนะครับ บ่คือป่าดงดิบนะครับป่าดงดิบสีเขียวตลอดปีนะครับ เช่นอยู่ทางภาคใต้นะครับ จะเขียวตลอดปี เอานะครับจะมีรถ หนักอยู่หน้าผมด้วยครับเอารถ10 ล้อใหญ่ลงมา มันขึ้นเขาครับมันจะชันแล้วก็ รถหลายรถหนักถนนแคบนะครับ ขึ้นเขานี่มีข้อจำกัดหลายนะครับ1ชั้น2แคบนะครับ3รถหลายนะครับนี่พี่น้องเบิ่งเอาด้วย เพราะฉะนั้นการเล่นในเขานี่ต้องระวังนะครับ อย่ากินเล่นไปนะครับเด้ออย่ากินเล่นแต่กินเล่นนี่ก็อันตรายครับเพราะว่ารถลงมากก็เร็วเติบครับรถลง นะครับ พอขึ้นเขามานะครับอันแรกจะไป เจอก็คือผาเสวยนะครับ ผาเสวย นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องแวะเบิ่งจักหน่อยครับผาเสวย ยังบ่ถึงนะครับ ผาเสวยนี่ก็ห่างจากอำเภอสมเด็จประมาณสัก17 ถึง 20 กิโลนี่นะครับประมาณนี้นะครับประมาณจัก20 กิโล นะครับ นี่โค้งอันตรายครับต้องระวังนะครับโค้งหลายนะครับบนเขา ตำบลผาเสวยนะครับ จะเป็นตำบล เขตรอยต่อของจังหวัดกาฬสินธุ์กับจังหวัดสกลนครนะครับ จังหวัดสกลนครก็สิเป็นตำบลสร้างค้อ นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นตำบลผาเสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแบ่งกันอยู่จุดสูงสุดนะครับ ผมจะพาเบิ่งจุดสูงสุดนะครับ สูง กว่าระดับน้ำทะเลถึง567 เมตรนะครับ เป็นจุดสูงสุดนะครับของเทือกเขาภูพานเลยครับ นะครับ เป็นมองแดนกันระหว่าง ตำบลผาเสวยนะครับกับ ตำบลสังข้อนะครับ ผาเสวยนะครับ เดิมชาวบ้านสิว่า เรียกว่าผาลังแล้งนะครับผาลังแล้ง นะครับ เมื่อปี 2497 นะครับ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ กับสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์นะครับ พระบรมราชินีนาถนะครับ ได้เสด็จมาเยี่ยมราษฎร อยู่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เมื่อเสด็จมาถึงผาเสวยนะครับ ทั้งสองพระองค์ก็ได้ เสด็จ ลงนะครับ เพื่อเสวยพระ กายาหารเที่ยงนะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็เลยได้ชื่อว่าผาเสวยนะครับ ก็เลยเรียกว่าผาเสวยนะครับ นี่ครับถึงแล้วผาเสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไป เบิ้งนะครับผาเสวย นะครับ ห่างจากอำเภอสมเด็จประมาณสัก20 กิโลนะครับ 20 กิโลเมตร นี่ครับรถก็จอดพักหลายนะครับ ผาเสวยเป็น จุดผ่านนะครับของถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข213นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เดินทางมาทางนี้นะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็ที่จอดพักรถนะครับ ผมก็สิแวะเบิ่งจักหน่อยนะครับ ผาเสวยหรือผาลังแล้งนะครับ เป็นนาผาที่เลี้ยวเห็นภูพานนะครับ ทางด้านทิศตะวันตก ชัดเจนนะครับมองบริเวณนี้ เอาจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องลงเบิ่งเลยครับ ผาเสวยนะครับตำบลผาเสวย อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ